ไม่แน่ผมเสียท่าคนปากหวานมาเยอะแล้ว <laughs> หมากรุกนี่ไม่ได้นะใครมานั่งชงนั่งชมนี่ <laughs> ปากหวานนี่ไม่ได้นะต้อง พี่เทพนี่มันเสียทรงจริง
น้องสามาแบบไม่เปิดเผย
เออสาบานแบบไม่เปิดเผย ก็หลักๆตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับวันนี้ผมพักที่โรงแรมดีเวลล่าสุวรรณภูมินะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปข้างนอกไปหาซุ้มหมากรุกแถวสุวรรณภูมิมีซุ้มหมากรุกอยู่เมื่อกี้โทรถามพี่หนูเทพแล้ว ผมอยู่ที่ตลาดร่มเกล้าแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าซุ้มอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวผมต้องถามกับพี่หนูเทพอีกทีหนึ่งแต่ตอนเนี้ยณชั่วโมงเนี้ยผมหิวข้าวมากเลยขอไปหาข้าวกินในตลาดร่มเกล้าก่อนนะครับ
I'm gonna get you, won't know what hit you. I try to be the marrying kind.
หลังจากที่กินข้าวมันไก่มาเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ผมเดินตรงไปอีกหน่อยแล้วผมจะเจอสวนสาธารณะ ผมคิดว่า ฝั่งตรงข้ามผมตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วเพราะเขาบอกว่าให้เดินมาถึงตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะ ว่าข้างในเนี้ยจะมีซุ้มหมากรุกหรือเปล่าหรือว่าผมอ่ะจะมาเสียเที่ยว สวัสดีครับพี่อันอันนี้คือสวนสาธารณะใช่ไหมครับหมากรุกเขาเล่นกันตรงไหนเคยเห็นไหมครับ ตรงไหนอะ อนามัยเอาไม่ได้อยู่ในนี้เหรอครับ มันจะมี
ขวามือ
สองแถวจอดขวามือ
อ่านั่นแหละตึกร้างๆกันน่ะส่วนมากเขาจะเล่นตรงนั้นนะ
อ๋อเล่นที่ตึกร้างแต่ในนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะย้ายไปตรงไหนป่ะแต่ปกติเขาจะเล่นอยู่ตรงนั้นกัน
โอเค โอเคขอบพระคุณมากครับมาเหมือนว่าเราจะมาผิดที่ผิดเวลาซะหน่อยเขาบอกว่าสวนสาธารณะตรงนี้เนี่ย ไม่มีหมากรุกนะผมจะต้องเดินออกไปแล้วก็เลยสี่แยกก็คือ จุดที่ผมเดินมา เมื่อกี้คุณลุงที่สวนสาธารณะเขาบอกว่าให้เรามาที่อนามัยคือตอนเนี้ยผมก็อยู่ที่อนามัยแล้วนะ นี่นะอันเนี้ยคืออนามัย อนามัยร่มเกล้าลาดกระบังนะครับแล้วก็เขาบอกว่าต้องจะต้องมีคิวรถตรงนี้ด้วย จะมีคิวรถสองแถวซึ่งผมก็มาถึงละ เดี๋ยวผมกำลังไปหาตึกอยู่ เอ่อสวัสดีครับพี่แถวนี้มันมีที่เล่นหมากรุกไหมครับ
หมากรุก
หมากรุกอยู่ในเนี้ยเหรอ
เดินไปสนามนู้นเลยนะ
ไปถนัด
ผมต้องเดินตรงไปทางนี้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
หัวขวา
เลี้ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้
ครับ อ่าแล้วเดินตรงไปจะมีพอไปตรงปุ๊บจะเป็นสามแยกแล้วพี่มองไปฝั่งโน้นเลยเป็นจะมีสนามเป็น มันจะเป็นศาลาอยู่กลางน้ำอ่ะ
เป็นศาลาโอเค
อ่านั่นแหละพวกพวกป๋าก็เล่นอยู่นั่น
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ไปเลย
คุณลุงเขาใจดีนะครับกลัวเราจะเดินเข้าไปที่ตึกร้างอันนี้ตึกร้างนะ นี่ตึกร้าง เขาบอกว่าให้เราเดินไปข้างหน้านู้นข้างหน้าตรงนู้นเลย นี่ข้างหน้าตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราจะเอากล้องเล็กๆติดไว้นะแล้วเราจะลอง เดินเนียนๆเข้าไปดู ภารกิจของวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ต้องปลอมตัวอะไรขนาดนั้นเราก็ไม่ได้ดังใส่แมสแค่นี้ไม่มีใครคิดหรอกว่าผม อยู่กรุงเทพตอนนี้ ดีครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่อ้วนมาปักหลักตรงนี้เลยเหรอ
เซียนอ้วนหนุ่มใหญ่ช่างแอร์ในตำนานเจ้าของเหรียญทองซีเกมส์
พี่เทพโทรมาบอกไว้ก่อนเหรอพี่อ้วน
ใช่
แย่เลยพี่เทพนี่มัน พี่เทพนี่มันเสียทรงจริง
น้องสาวมาแบบไม่เปิดเผย
เออสามแบบไม่เปิดเผย เฮ้ย มีแต้มนี้ด้วย
ธรรมดาพี่
รูปทรงตอนเปิดเกมเนี่ยถึงแม้ว่าแดงจะเสียเรือไปเนี่ยแต่ว่าได้เบี้ยหงายแล้วก็ได้ฆ่าม้าของฝ่ายสีขาวด้วยครับมีโอกาสสูงครับที่เกมนี้แดงจะเป็นต่ออย่างแน่นอนครับ
A few moments later.
มันก็ไม่แน่ผมเสียท่าคนปากหวานมาเยอะแล้ว <laughs> หมากรุกนี่ไม่ได้นะใครมานั่งชงนั่งชมนี่ <laughs> ปากหวานนี่ไม่ได้นะต้อง ต้องระวังไว้ก่อน เสียท่าคนปากหวานมาเยอะแล้ว
สำหรับหมากรูปทรงนี้เนี่ยก็ต้องดูกันให้ดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขามีเรือส่วนสีแดงเนี่ยไม่มีเรือครับสีแดงเนี่ยมีกองทัพเบี้ยที่มากกว่ามีทั้งเบี้ยมีทั้งม้ามีทั้งเม็ดมีทั้งโคนโอ้ยเยอะกันพรึบไปหมดเลยครับ รูปทรงเนี่ยแดงจะค่อนข้างดีกว่านะครับ
เดินมาดีๆมันทุกที
หนึ่งโต พอดีเลยนะพี่
โอ้โหตายจบข่าว
โกหกนะครับ
เห็นไหม แหม เห็นไหมเพื่อกินเลี้ยวจะชนะนะ อืม
แต่ผมว่าพี่น่าจะเอาม้ามากินเรือตรงเนี้ยมันไม่น่าคุ้มนะพี่ ช็อตตอนแรกอะ
Under all these lights, I gotta take a minute, take a minute, take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know.
A few moments later.
เออมันเสียโคนฟรีเนี่ยผมไปเดินอะไรของผมเนี่ย เออ
Tell me, should I go and call up a taxi?
ไม่เห็นนึกว่าเอาม้าปิดได้
In the backseat.
เกือบหล่อละ
Now how that all sounds.
เกือบหล่อเกือบหล่อ
You could sleep in while I make breakfast, watch cartoons and talk about exes.
ตอนนี้เนี่ยก็เวลาประมาณสองทุ่มแล้วสรุปวันนี้ที่เข้าไปซุ้มร่มเกล้าเนี่ยภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จในการที่เราหาซุ้มเจอนะแต่การที่เราจะปลอมตัวเข้าไปแล้วว่าไม่ให้ใครในซุ้มรู้เนี่ยอันนี้เฟลเพราะว่า ทางด้านของพี่อ้วนรามก็คือทีมชาติหมากรุกกัมพูชานะของประเทศไทยเนี่ย เขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็พี่หนูเทพเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าผมจะเข้าไปคือพี่หนูเทพเขาทำเสียเรื่องวันเนี้ย ผมก็เดินเข้าไปทุกคนรู้หมดเลยทุกคนอ้าวฆราวาสมาแล้วโคจบเลยเหงาเลยทีนี้ <laughs> ก็โอเคก็ขอปิดคลิปนี้แล้วกัน ก็ขอบพระคุณนะครับซุ้มร่มเกล้านะที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นมิตรนะครับ แล้วพี่อ้วนรามด้วยนะถ้าดูคลิปนี้อยู่ขอบพระคุณมากนะที่ซ้อมให้ก่อนไปแข่งหมากรุกกัมพูชานะครับตีผมไป ห้าศูนย์ เลยบ๊ายบายแล้วพี่อ้วนบ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบายแล้วครับ
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม